สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโมสเตตัสแต่ขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในวันเสาร์นะฮะ เช้าวันเสาร์นะครับวันที่29นะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับโอ้โหเพอๆเนี่ยแป๊บเดียวจะสิ้นปีอีกแล้วนะครับผมนะ ก็ อาทิตย์นี้นะครับมีอยู่2 EP นะครับก็เป็นเพื่อนขอนะครับ จะเป็นคุณมิมมินะครับขอเข้ามา2ตัวนะครับก็จะเป็นX Bio C N Bio C N นี่แหละนะครับน่าจะออกเสียงไม่ผิดนะครับแล้วก็ TTCL เนี่ยครับเป็นหุ้นที่ยังไม่เคยดูนะครับนะแล้วก็ EP ที่2นะครับผม จะเป็น เซตนี้นะครับผมเซตมหากาพย์ของเราอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยได้กำไรโมโนมานะครับแล้วก็BGI นะครับผมเนาะก็ได้กำไรมานะครับเดี๋ยวยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ EP ที่722เรามาเริ่มกันที่ EP ที่721นะครับผมXBIO คือถ้าดูจากกราฟตรงนี้เนี่ยนะครับผม มีแตกหุ้นนะครับ <laughs> ชัดเลยเนี่ย แยกจาก1เป็น15ฟิลมันคล้ายๆประมาณว่าถ้าสมมติว่าเรามีอยู่ สมมติว่าหุ้นเรายกตัวอย่างนะ หุ้นเรามันอยู่ที่1ตังค์นะครับผมนะ แล้วถ้าสมมุติว่ามีการ แยกแบบเนี้ยนะครับผม หุ้นเราเนี่ยมันจะขึ้นไปอยู่ที่15ตังค์นะครับ นึกภาพออกไหม เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวนี้ดีกว่านะครับอันนี้นอกเรื่องนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวนะ ให้เป็น เอาเปลี่ยนภาษา เดี๋ยวผมจะอธิบายตรงนี้ S เนี่ยตัวนี้ก็เหมือนกัน แต่ว่า S Tower เนี่ยนะครับผม เขาแยกจาก1เป็น10นะครับก็สมมุติว่าหุ้นเนี่ยต่อแตะอยู่แถว เดี๋ยวนะ เนี่ยหุ้นต่อแตะต่อแตะอยู่แถว50 ตังค์อย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ยแถวเนี้ยอันนี้คือ ก่อนหน้าที่จะแยกจาก1เป็น10อันนี้คือ5ตังค์นะเพื่อนๆราคาบริเวณนี้คือ5ตังค์นะครับพื้นที่ลงมาเนี่ยก็เหลืออยู่แค่4ตังค์2ตังค์3ตังค์ซึ่งขยับนิดๆหน่อยๆเนี่ย มันทำให้เราได้หลายเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมช่องเดียวนี้ได้หลายเปอร์เซ็นต์เลยยิ่งช่วงที่เขาลงมาแถวๆ20ตังค์เนี่ยนะครับผม20ตังค์เนี่ยนะครับถ้าขึ้นไป3ถ้าลงมา1ตังค์เนี่ยนะครับผมอันนี้คือเราขาดทุนไปแล้ว50% นะครับผม แต่ถ้าสมมุติว่าเรามาซื้อได้แถว1ตังค์ได้นะครับ แล้วมันขึ้นไป2ตังค์เนี่ยเรา กำไรไปแล้ว 100% นะครับผม อันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆให้เห็นภาพนะครับเสร็จแล้วพอเราอยู่แถว5ตังค์ดีๆถ้าสมมุติแยกจาก1เนี่ยแยกมาเป็น10เนี่ย เราจะขึ้นไปอยู่ที่50ตังค์เลย จากทุน5ตังค์นะเราจะขึ้นไปอยู่ที่50ตังค์เลยนะครับผมพยายามเรียบเรียงไม่รู้ว่าผมอธิบายเข้าใจไหมนะฮะ เพราะฉะนั้นมันอันตรายมากจาก5ตังค์เนี่ยพื้นที่ที่เขาจะทุบลงมาเนี่ยมันน้อยใช่ไหม แต่พอเขาแยกนี้ ราคาที่เราถือจาก5ตังค์เนี่ยขึ้นไปเป็น50ตังค์เลยนะครับ มันเลยทำให้ ราคาแล้วก็พื้นที่ของเราเนี่ย ต้นทุนของเรามันเปลี่ยนไปและจำนวนหุ้นก็ลดลงนะครับผม นะ XBIO นี้ก็เหมือนกันนะครับผมอันนี้ยกตัวอย่างนะครับถ้าสมมุติว่าเนี่ย หุ้นเราเนี่ยอยู่แถวๆ30ตังค์เนี่ย อันนี้ยกตัวอย่างนะ ราคาของเราก็น่าจะอยู่ประมาณสัก3ตังค์ แต่พอแตกไปเป็น แยกจาก1ไป7อย่างเงี้ย มันก็ เฉลี่ยตามสัดส่วนลงไปแต่ต้นทุนของเรามันจะสูงขึ้นแล้วมันทำให้ พื้นที่ นะครับ ที่เราถูกทุบลงมาเนี่ย มันเยอะขึ้นนะครับ มาตั้ง6นาทีเลยเนี่ย <laughs> อธิบาย <laughs> ไม่เป็นไรฮะ ถึงยังไงก็ เรามาดูชาร์ตกันเลยนะครับผมก็คือตัวนี้เนี่ยเราเพิ่งเคยเข้ามาดูนะครับ แต่ดูจากนี้ก็คือจะเห็นได้ว่า pattern ที่เขาอยู่ตรงนี้เนี่ย เขาเด้งขึ้นไปแล้วเขาทำ pattern นี้นะฮะ มันคือ pattern อันนี้ ไหล่ซ้ายนะครับ อันนี้หัว อันนี้ก็ลงมาทำฐานตรงนี้ อันนี้ก็ไหล่ขวานะฮะ แล้วก็ลงมาตรงนี้ อันนี้คือ pattern head and shoulder นะครับผมนะ อันนี้คือ head and shoulder นะครับผมถามว่าจบหรือยัง ถ้าเป็นทรงนี้ก็คือ head and shoulder จบแล้วนะครับผมสำหรับ XBIO CN นะครับผม <laughs> ออกเสียงยากจังเลย XBIO CN น่าจะหวังว่าน่าจะออกเสียงไม่ผิด อันนี้คือจบแล้วนะครับผม จบ pattern head and shoulder นะ แล้วตอนนี้เนี่ย high ของเขาเนี่ยนะครับ high ของเขาเนี่ยมันไหลลงมานะครับ แต่ RSI ยก low ขึ้น มันมีโอกาสอะไร ถ้า feel นี้เนี่ย มันมีโอกาสทำ bullish divergence นะครับผม ถึงแม้ว่าRSI ใน Trading View เนี่ย มันยังจะจับสัญญาณไม่ได้นะครับผม แต่ว่าจากประสบการณ์ของเราเนี่ย คือถ้ามา feel นี้เนี่ย มันต้องทำ bullish divergence นะครับผม RSI มาจาก แดน Oversold นะครับผม เห็นตรงนี้ไหม ดูตรงเมาส์ผมนะ เนี่ย พอมันลงมา Oversold ลึกถึง 21.32 มันก็เด้งขึ้นไป แต่อิทธิพลของการที่เขาลงมาอยู่ในเขต Oversold Oversold ก็คือ เขาโดนขาย เยอะเกินไปนั่นเองนะครับผมมีปริมาณการขายเยอะเกินไปนั่นเอง แล้วเขาก็เด้งขึ้นไป อันนี้คือจบแล้วนะ อันนี้คือจบแล้ว เด้งขึ้นไปตรงนี้เนี่ยนะครับผม ถ้านับลงมาก็ตรงนี้ก็เป็น A B นะครับ C นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเด้งขึ้นมาก็เป็น X นะฮะ ถ้าเรามองเป็น small x wave ตรงนี้ก็ต้อง จบที่correction flat หรือไม่ก็ต้องทำ triangle นะครับ ซึ่ง pattern ตรงนี้เนี่ย มันยังไม่ชัดนะครับ ถามว่าเล่นเด้งเล่นเล่นเด้งได้ไหม
ตกผลึกเทคนิคลับเทพแท่งเทียน หนังสือเล่มนี้ผมไปเจอมานะฮะ มันจะเป็นสไตล์แบบ การหาจุดเข้า การหาจุดออกนะครับผม โดยการดู pattern ของแท่งเทียนนะครับผม ตรงนี้เนี่ยเราสามารถไปเล่น Forex ได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นค่าเงิน แล้วก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้กับหุ้นได้ด้วยนะครับ อันนี้เขาก็จะให้ดูใน time frame day time frame ชั่วโมงนะครับ เราก็สามารถเอาไป adapt ใช้ได้หมดเลยนะครับผม คือ feel มันจะเป็นประมาณแบบดูหน้างานเลยนะครับผมเปิดชาร์ตแล้วก็ดูแท่งเทียนนะครับต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นประโยชน์มากแล้วก็ไม่ควรพลาดนะครับผมทิ้งลิงก์ด้านล่างคลิปแล้วเรียบร้อยนะครับผม
คือมันก็ได้แหละนะครับผมแต่ว่า คือเราต้องเข้าใจด้วยว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมัน สภาพตลาดนี่มันแห้งมากนะครับ คือมันแห้งแห้งมากๆเลย ถ้าไม่ชัดจริงๆถ้าสมมติว่ามันหุ้นตัวนั้นมันไม่เด่นจริงๆหรือมันไม่มีปัจจัยพื้นฐานอะไรที่จะเข้ามา support เนี่ย คนเล่นมันไม่มี พอคนเล่นมันไม่มีเนี่ย มันแล้ว pattern มันยังไม่ชัดเนี่ยมันเล่นยาก พอมันเป็นอย่างนั้นแล้วมันจะทำให้เราเสี่ยงนะครับ เนาะ คือ ถ้าทรงนี้เนี่ยถ้าสมมติช่วงตลาดมัน bullish จริงๆเนี่ย หุ้นเล็กหุ้นกลางเนี่ยหุ้นแถว2แถว3เนี่ยมันเริ่มขยับเนี่ยนะครับ ตัวนี้เนี่ยสถานการณ์แบบนี้มันน่า bet นะครับมันน่า bet แล้วก็หาจุดตัดขาดทุนนะครับผม เอาเท่าที่เราเนี่ย นะครับสามารถที่ขาดทุนได้นะครับผม แต่ตอนนี้เนี่ยอย่าไปพูดถึงหุ้นแถว2แถว3เลยแถวแรกเนี่ยมันยังไม่ไปเลย <laughs> นะครับถ้าเกิดชอบหุ้นตัวนี้จริงๆเนี่ยผมแนะนำนะนอกเรื่องอีกแล้ว ผมแนะนำตัวนี้ เดี๋ยวนะ ผมไม่ได้ชี้นำนะอันนี้ผมมาแชร์นะครับ CPX นะครับ RSI เนี่ยมันลงลึกลงมาลึกเลยนะฮะแถวๆ 16.97% นะครับ แล้ว CPX เนี่ยเป็นหุ้นที่ มันอยู่ในเรดาร์อยู่แล้วนะครับผมมีคนพูดถึงมีนักวิเคราะห์พูดถึงนะฮะแล้วก็มีปัจจัยเข้ามา support ค่อนข้างที่เยอะอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลคนละครึ่งก็ดีนะครับผมไปลงทุนใน ฟิลิปปินส์ก็ดีนะครับผมแล้วก็มี จับมือกับโลจิสติกก็คือตอนนี้เนี่ยออนไลน์ของเขาเนี่ยโต 31% สำหรับ CPX นะหมายความว่า เราสามารถสั่งของ ที่ แมคโครเนี่ยนะครับมาส่งที่บ้านได้นะครับเขาจะมีรถขนส่งมาให้ นะ อย่างเช่น พ่อค้าแม่ค้ารายย่อยเนี่ยนะครับผมถ้าสมมุติว่าเราไม่มีเวลาที่จะไป เข้า walk in เข้าไปใน store เขาเนี่ยนะครับเราสามารถจิ้มออนไลน์แล้วให้เขามาส่งหน้าบ้านได้นะครับถือว่า เป็นการปรับตัวที่ทันท่วงทีแล้วก็ตอบรับพฤติกรรมผู้บริโภคใหม่ๆได้สำหรับ CPX อันเนี้ย มันถึงหน้าเบสนะครับ นะแต่ตัวนี้เนี่ย ระวังเราเข้าไป bet แล้วแบบ แล้วเราจะโดนโลกลืมคือมันอันตรายมากๆดูสิเนี่ย แยกแล้วแยกอีกแยกแล้วแยกอีกนะครับผม แยกอะไรก็ไม่รู้กันนักกันหนานะฮะ โหแยกแบบ เดี๋ยวแยกเดี๋ยวรวมเดี๋ยวแยกเดี๋ยวรวมนะฮะ มัน อันตราย ต้องพูดอย่างนี้เลยนะครับมันอันตรายเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมแนะนำให้ wait and see แล้วกันนะครับผม เนาะ เราจะไม่เสี่ยงกันนะครับคุณมิมมินะฮะ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณมิมมิติดอยู่นะครับผม pattern มันน่าจะใกล้จบแล้วแหละนะครับก็ มัน ถ้ามันขาดทุนแล้วแบบมัน ขาดทุนเยอะเกินไปผมมองว่าหุ้นแบบเนี้ยเดี๋ยวมันจะมีสักช่วงหนึ่งแบบเนี้ย ที่มัน sideway ออกข้างเนี่ย นะครับผม RSI ทำ bullish Divergence ซึ่งมันก็คล้ายๆกับตรงนี้เหมือนกำลังจะทำ bullish Divergence และนะครับผมน่าจะมีอีกสักชุดให้เด้งขึ้นมามันอาจจะทำให้คุณมิมมิเนี่ย ขาดทุนน้อยลงหรือพลิกมาเป็นกำไรถึงจังหวะนั้นออกแล้วไปหาเล่นหุ้นที่มันชัดเจนกว่านี้จะดี มากนะครับ <laughs> สำหรับคุณมิมมินะ ตัวต่อไปนะครับผม อุ้ยสองตัวทำไมผมพูดเยอะจังเลย อาจจะแบบไม่ค่อย ได้พูดนะฮะ <laughs> พูดเยอะเกินคุณมิมมิขอเข้ามาโอ้โหตัวนี้นะฮะ คือผมอยากให้ตลาดบูอย่างเลยคุณมิมมิเนี่ย ผมเห็นแล้วว่าสไตล์เลือกหุ้นคุณเนี่ย ก็ คล้ายคเคียงกันกับผมนะฮะแต่ว่าคุณมิมมิเนี่ยจะออก feel เป็นประมาณแบบ หุ้นแบบแถว2แถว3ไปนะฮะ เนี่ยไม่มีโบล็อกให้มาแนะนำด้วยซ้ำนะครับ เนี่ยเข้ามาดูตรงนี้เนี่ย ไม่มีโบล็อกเข้ามาให้การแนะนำด้วยซ้ำเพราะว่ามันอยู่นอกเรดาร์มันเป็นหุ้นแถว2แถว3นะครับ ยกตัวอย่างให้คุณมิมมินะฮะคุณมิมมิเหมารอบนะ EP นี้เนี่ย ตัวเดิมนะฮะ ผมไม่ได้ชี้นำนะอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูดูอย่าง CPX นะครับ ยาวๆไปจบตอนไหนตอนนั้นนะคุณมิมมินะ ดูอย่าง CPX เนี่ย CPX เข้ามาตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็น ฟังก์ชัน การคาดการณ์ เนี่ย 18 โบรกให้คำแนะนำ CPX นะครับ ต่ำสุดเนี่ยเขาให้ CPX อยู่ที่ 19 บาท แต่ตอนนี้ CPX ราคา 16 บาท 20 นะครับ เอาทั้ง 18 โบรกเนี่ยมาเฉลี่ยกัน average ออกมาแล้วเนี่ยได้อยู่ที่ 23 บาท 80 ตังค์นะครับ มีโบรกที่แบบอินดี้จัดให้ถึง 32 บาทเลยนะสำหรับ CPX นะครับ feel มันก็จะประมาณนี้ ถ้าหุ้นมันอยู่ในเรดาร์แล้วแบบ นะ มันจะเป็นหุ้นแถวแรกนะครับผม คือตอนนี้แถวแรกยังไม่ไปเลยนะครับ <laughs> แถว2เนี่ย ผมต้องบอกเลยว่ายากอยู่นะครับ ช่วงนี้แล้วตลาดมันแห้งมาก นะ อย่างตัวนี้เนี่ยนะครับผม ก่อนหน้าก็ทำ bullish Divergence เนี่ย เขา bullish ตรงนี้นะครับ ถ้าคุณมิมมิไม่ติดหุ้นเนาะก็รอเนี่ยสัญญาณ bullish เห็นไหมดูตรงเมาส์ดูตรงเมาส์นะผมบงไว้เนี่ย สัญญาณจับ bullish ได้เสร็จปุ๊บ ก็คือ RSI มันยก low แต่ราคา high เนี่ยมันย่อลงมา พอสัญญาณของเนี่ยใช้ indicator เดียวกันกับผมก็ได้ ถ้าคุณใช้ Trading View นะครับ คุณมิมมิเนาะก็ RSI Divergence เนี่ยนะครับผม พอสัญญาณมันจับได้เนี่ย ก็เข้าไป bet นะครับ เนี่ยก็ได้ส่วนต่างขึ้นมา อย่างรอบนี้เนี่ย ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณมิมิเนี่ยเข้าไปได้เลยเอาแถวๆนี้ก็ได้ ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ เนี่ย ขึ้นมาตรงนี้เนี่ย อย่างน้อยๆก็ได้ตั้ง 25% นะครับ แต่ว่าเราต้องเข้าเร็วออกเร็วและห้ามติดหุ้นนะครับ อย่างรอบนี้เหมือนกัน รอบนี้เนี่ยRSI มันยกโลจริงนะครับผมนะ แต่ ตรงนี้ High ก็ลด ถ้าสมมุติว่า สัญญาณมันจับได้นะครับผม หรือคุณมิมิจะ bet ถ้า bet มันมี ตัวนี้มันดูสวยกว่าตัวที่แล้วนะ X by O เนี่ย XBIO นี่ดูไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ แต่ตัวนี้เนี่ย ดูน่าเล่นกว่านะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณมิมมิแบบอยากเข้าจริงๆ แต่ต้องบอกเลยนะ ว่าถ้าเข้าไปแล้วเนี่ย ต้องมีจุดตัดขาดทุนนะครับผมนะ ตรงนี้เนี่ย สมมติว่าเพื่อนๆไม่ติดหุ้นเนาะแล้วต้องการที่จะเข้าไปเลยเนี่ย ราคาเขาอยู่แถว16 ตังค์เนี่ยนะครับผม เราสามารถเข้าไปได้แล้วมาตัดขาดทุนบริเวณ 13 ตังค์ นะครับ บริเวณโลงเขาเนี่ยนะฮะ แต่ถ้าสมมุติว่ามันหลุดโลเราก็ต้องตัดขาดทุนนะไม่ใช่ถือไว้นะครับถ้าถือไว้เนี่ยเราจะติดหุ้นว่าเขาจะทำโลใหม่นะครับ เราเข้าแถวๆ16 ตังค์ แล้วหุ้นเนี่ยส่วนมากเนี่ยเขาจะขึ้นไปปิดเก็บเพราะมันเป็นบริเวณโซนที่เขาทิ้งราคาแล้วมันเหมือนกับว่า มันเป็นหมุดหมายมันเป็นจุด เขาเรียกว่า จุดเชิงจิตวิทยานะครับผมมันมีโอกาสจะขึ้นไปปิดเก็บแต่ถึงตรงนั้นโอ้มัน175ถามว่าโอ้โห มันเยอะไปไหมถ้ามันเยอะไปเราก็ซอยลงมาอันนี้คือไฮก่อนหน้านะครับ คุณมิมมี่ก็ซอยลงมา ไฮก่อนหน้าถ้าสมมติว่าเรามา take profit แถวๆนี้ เราจะ ทำ มีพื้นที่ทำกำไรอยู่ประมาณ 69 70 เปอร์นะครับ นะถ้ามันผิดทางเนี่ยเราเจอไป 18%
ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็มีหนังสือมาแนะนำนะครับผมเล่มที่โชว์อยู่เนี่ยเป็นหนังสือที่ผมอ่านจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับกราฟ pattern การนับคลื่น Elliott Wave Small X Wave Large X Wave ที่ผมเปิดกราฟแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆบ่อยๆหรือแม้จะเป็นหนังสือที่เอาไว้ดูพื้นฐานสำหรับหุ้นตัวไหนพื้นฐานดีพื้นฐานไม่ดีดู DE ยังไงดูงบกระแสเงินสดยังไง Price Book Value แบบไหนมันดีไม่ดีนะครับผมนะการลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนในความรู้นะครับผมลิงก์ด้านล่างเนื้อหาผมแปะลิงก์ทิ้งไว้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเลือกอ่านกันได้นะครับ
นะฮะ คุณมิมิก็ลอง ดูหน้าตักตัวเองแล้วก็ลองถามตัวเองดูว่าคุณมิมิเสี่ยงได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ถ้าสมมุติว่าไปถูกทางมันไปแค่ไฮเดิมเนี่ย แถวๆ27 ตังเนี่ยที่มันเคยขึ้นมาเนี่ยพื้นที่ทำกำไร 70% นะครับ ถามว่ามันมีโอกาสได้ไหมมันได้หมดแหละนะฮะ <coughs> มันได้หมดนะฮะ มันเกิดขึ้นได้หมด อยู่ที่ว่าเขาจะดันหรือไม่ดันแค่นั้นเองนะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะเนี่ยมันเป็นแถว2แถว3ไปแล้วแถวแรกมันยังไม่ไปเลย <laughs> นะฮะ โอเค ฟิลประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับคุณมิมมิเนาะ อันนี้ก็คือมาแชร์นะไม่ได้ชี้นำนะครับอันนี้คือแผนเทรด ของ TTCL นะครับTTCL เนี่ย ถ้าเข้า16 ตังนะครับมา take profit ตรง high เดิมเขาเนี่ยนะครับพื้นที่ทำกำไร 70% แต่คุณมิมิไม่จำเป็นต้องถือขนาดนะผมว่า 20% 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยตลาดอย่างนี้เนี่ยมันก็คุ้มค่าที่จะ bet แล้วนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าผิดทางเขา 18% คุณมิมิ รับได้ไหมนะครับถ้าสมมติว่าคุณมิมิเข้า16ตังค์แล้วมันลงมาแถวๆ13ตังค์เนี่ย คุณมิมิยอมตัดขาดทุนได้หรือเปล่า นะก็ไปชั่งใจดูนะครับแต่อย่างที่ผมยกตัวอย่างให้ดูแล้วมันมีหุ้นอีกหลายๆตัวที่แบบ มีพื้นฐานแบบ support นะครับผมตัวนี้ก็มีข่าวนะเนี่ย ยื่นคำร้องขอฟื้นฟูกิจการแสดงว่าเขาขาดทุนนะ keyword แรกนี่ก็นะ <laughs> เผยขาดสภาพคล่องหลังถูกเบี้ยวค่าก่อสร้างงานใหม่หด หนี้ท่วม ผมก็ไม่ทราบว่าเขาก่อสร้างอะไรเหมือนกัน เพราะผมก็ไม่ได้ตามตัวนี้เลยไม่ได้มอนิเตอร์ด้วยนะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าบริษัทเขามี พื้นที่แถวแถวโซนภาคใต้เนาะน้ำท่วมหาดใหญ่เนี่ย ถ้าเกิดเขาได้งานมาสักหน่อยเนี่ยก็น่าจะ พอกลับมาได้แหละนะครับมองไปในมุมที่ดีเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ2ตัวนี้นะสำหรับคุณมิมมินะครับ XBIO แล้วก็ TTCL นะฮะ ก็ แนะนำเลยนะครับผมตัวนี้ Wait and see อย่าไปยุ่งนะฮะ <laughs> ถ้าติดอยู่ก็ไม่ต้องเพิ่มเข้าไปนะคุณมิมินะรอให้มันเด้งขาดทุนน้อยลงหรือ เดี๋ยวจะพลิกเป็นบวกก็เดี๋ยวออกแล้วไปหาเล่นหุ้นตัวใหม่ก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้ก็อย่างที่บอกฮะว่าแผนประมาณนี้ นะครับผมแต่ผมไม่แนะนำให้เล่นนะ ผมแนะนำให้ wait and see แต่ถ้าสมมติว่าอยากเข้าไปเล่นนะครับ ก็สามารถเล่นได้นะครับมีพื้นที่ให้ทำกำไรแหละ 70% เนี่ยเอาไฮใกล้ๆเนี่ย <coughs> แล้วก็ มีพื้นที่ให้ขาดทุนแหละ 18% นะครับ โอเคสิ่งที่ผมกำลังพูดคุยและก็นำเสนอมาทั้งหมดนี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำให้เพื่อนนั้นซื้อหุ้น2ตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยสุดท้ายท้ายสุดสำหรับคลิปนี้ก็ ขอความกรุณากราบวิงวอนก่อนนะครับผมช่วยกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์ในใจให้ด้วยนะครับก็สุดท้ายท้ายสุดก็ สวัสดีครับ เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับผมนะขอกันได้เข้ามาเลยนะครับผมหุ้นนะอยากให้ผมเปิดกราฟ หุ้นตัวไหนนะครับผมนะ บ๊ายบายครับ